งานวิ่งที่น่าสนใจมาเลย
งานแรกครับงานแรกเลยงานแรกเลย
ขอดูจอเลยครับ
ขอดูจอเลย
อ่าเดี๋ยวเราพูดผิดนะฮะขอดูจอ ห้างฉัตร
ครับ
ห้างฉัตรนี้ต้องน้องบีทเลยครับ
ครับผม
มีความน่าสนใจซึ่งห้างฉัตรนี้เขาจะจัดช่วง เอ่อเดือนไหนเนี่ย
เดือนธันวาครับ
เช็คธันวา
วันที่เจ็ดธันวาครับเป็นวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่เจ็ดธันวา
ครับผม
ตอนนี้อัปเดตความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับ
ไปคุยกับผู้จัดแล้วครับก็ได้ตกลงกันแล้วว่าเป็นวันที่เจ็ดธันวานะครับ
อือฮึ
เหตุผลที่เลือกวันนี้ก็คือมันมีวันหยุดยาวด้วยวันหยุดยาวก็คือวันพ่อ
ครับ อ๋อ
เป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะได้พักผ่อนหรือมาเที่ยวมา
ใช่
ผ่อนคลายได้เต็มที่ครับ
ซึ่งซึ่งทางทีมเทสรูทก็
ไปเทสกันแล้ว
มีภาพบรรยากาศ
มีภาพบรรยากาศเป็นบางส่วนแล้วบ้างครับ
เข้าไปดูได้นะครับโอ้นี่ทีมงานคุณภาพเลยนะครับ
ครับวิ่งผ่านในหมู่บ้าน
มีอะไรบ้างครับน่าสนใจ
สบาย เอ่อ ก็บรรยากาศก็จะเป็นถ้าธันวาทางเหนือก็จะเป็นอากาศหนาวนะครับเนาะ
อู้หนาวหนาวจับใจเลย
เอ่อวิ่งสบายสบายเลยครับทำทำเวลาทำอะไรก็ได้เลย
ใครที่มีวันหยุดแล้วอยากมาเที่ยวลำปางแล้วก็
ครับ
ถือรองเท้าวิ่งมาสักคู่หนึ่งแนะนำให้สมัครงานนี้เลยนะครับ
ครับ เขาเรียกว่าบ้านบ้านใกล้ลึงลึงเคียนนี่มาได้เลยนะครับ
ได้เลยนะครับวัน
มีมีได้เลย
อ่า
ครับ ก็เป็นวันที่ อาทิตย์ที่เจ็ด ธันวาเนาะมีสองระยะครับมีห้ากิโลกับสิบกิโลคือมาตรฐานเลย
ห้ากิโลสิบกิโล
กับสิบกิโลก็มีแบ่งถ้วยอายุก็ห้ารางวัล
อื
ห้ารางวัลต่อสิบสิบ
ม
อ่าเขาเรียกอะไรต่ำกว่ายี่สิบเก้าสี่สิบเออสามสิบสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเก้าห้าสิบห้าสิบเก้าแล้วหกสิบปีขึ้นไป
ก็ตัดสิบ
อ่าตัดสิบแต่ว่าหนึ่งรุ่นมีห้ารางวัลถ้วยแบ่งเป็นชายเป็นหญิง
สิบปี โอ้ห้ารางวัลด้วย
ครับเฉพาะสิบกิโลส่วนห้ากิโลก็มีถ้วยห้าใบโอเวอร์ออชายกับโอเวอร์หญิง
โอ้อ๋อ เป็นสิบใบ
ก็แยกแยกชายห้าหญิงห้าครับโอเคครับแล้วก็มีมีสิบโลก็มี
โอเค อ่าตามนี้
overall หนึ่งหญิงและ overall หนึ่งชายอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
ต่างหากให้สิงสนามเลยทั้งหญิงทั้งชายครับ
ต่างหาก ได้นะครับ
ครับ
แต่คราวนี้ราคายังยังยังไม่เปิดตัว
ราคายังไม่เปิดเผยเป็นที่ชัดเจนครับแต่เห็นผู้จัดบอกว่าช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนนี้จะเริ่มเริ่มเปิดรับสมัครแล้ว
แต่ถ้าเช็คจากข้อมูลย้อนหลังก็จะประมาณสามสี่
ครับราคาจะไม่เกินห้าร้อยบาทที่คุยกันแล้วครับเพราะว่าเป็นงานบ้านๆที่จับต้องได้เป็นงานการกุศลนะครับเนาะ
สามสี่ร้อย ไม่เกินนะครับ ถ้า อ่าที่เราเห็นนะครับก็ประมาณนี้ครับสามเก้าเก้าสี่เก้าเก้านะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ก็
ราคาบ้านเราราคาน่ารัก
ถือว่า สนับสนุน
วิ่งสนุก
โอ้